สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องmadoo makan Channel นะครับผม วันนี้ช่องmadoo makan Channel ก็จะทำเป็นเนื้อที่ใช้สำหรับปิ้งย่างนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงกุรบานนะครับผมพี่น้องมุสลิมก็จะทำการเชือดเนื้อวัวแบ่งปันนะครับผมทีนี้เนื้อวัวนี่ก็ไม่ใช่เนื้อกุรบานครับเนื้อที่นี่คือผมซื้อในตลาด ก็คือเป็นเนื้อวัวแดงธรรมดานะครับเป็นเนื้อพันธุ์เดียวกับที่เขาทำกุรบานนะครับผม ปกติเนื้อกุรบานเวลาเราได้มานะครับผมก็จะเป็นเนื้อส่วนต่างๆนะครับผม มีทั้งเหนียวทั้งนุ่มก็รวมๆกันนะครับผมนี่ผมจะมาทำให้ดูนะครับผมวิธีทำเนื้อที่มันแข็งๆนะครับผมทำให้มันนุ่มนะครับให้มันทานง่ายนะครับขั้นแรกเดี๋ยวผมจะแบ่งเนื้อวัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำหนังนะครับผมเดี๋ยวส่วนนี้เอาไปทำหนัง ส่วนนี้ปิ้งย่างเพราะปิ้งย่างต้องเยอะนะครับผมเพราะกินกันหลายคนครับที่บ้านที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นเนื้อส่วนน่องนะครับถ้าไม่ใช่เนื้อกุรบานถ้าเป็นเพื่อนไปซื้อเนื้อนะ จะเอามาทำเป็นปิ้งย่างเนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นเนื้อสันในหรือสันนอกนะครับผมจะนุ่มจะนิ่มมากกว่านะครับต่อมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ก็ไม่ต้องบางไม่ไม่บางไม่หนาเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นปิ้งย่าง อ่าชิ้นประมาณนี้นะผมทำนะ ตัด แบบนี้เลย นะประมาณหนึ่งเซนนะครับเราจะบางกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่นะครับผม เอาผมเอานี่บางๆหน่อยแล้วกัน อืม ลืมบอกอันนี้เขียงซื้อมาใหม่ <laughs> อันนี้คลิปแรกเลยกับเขียงใหม่ เขียงเนี่ยครับผมเวลาเราจะเราเพิ่งซื้อเขียงมาใหม่ๆนะครับ เราต้องเอาน้ำมันมาชโลมก่อนนะครับผม น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละครับผมชโลมให้ทั่วเขียงนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้หนึ่งคืน พอหลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าเราก็มาชโลมอีกครั้งหนึ่งนะครับทำสองครั้งนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราล้างเขียงนะครับพวกไขมงไขมันจะได้ล้างได้สะดวกครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอา เนื้อไปล้างก่อนครับวันนี้ยังไม่ล้างเลย เอามาแล่ก่อนหลังจากที่ผมล้างเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราจะมาทำให้เนื้อมันนิ่มนะครับผม โดยใช้ค้อนทุบนะครับ เราจะใช้ด้านนี้ทุบนะครับผมด้านนี้มันจะมีสองด้านนะด้านนี้เป็นด้านเรียบด้านนี้ก็จะเป็นด้านแบบ เป็นปุ่มๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะใช้ด้านนี้ทุบ นะครับทุบไม่ต้องแรงมากนะครับทุบเบาๆถ้าเนื้อไม่ได้แข็งมากก็ทุบเบาๆพอ อืม นี่ครับมันจะทำให้เนื้อมันนุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายนะครับเหมือนกับว่ามัน มันจะไปตัดเส้นใยของเนื้อนะครับผมทำให้เราเคี้ยวง่ายขึ้นนะครับ อืมแค่นี้ครับผม อืม อันนี้ก็เสร็จหนึ่งชิ้น เราจะทำทุกชิ้นนะครับผม ทำแบบนี้ทุกชิ้นเลย เราทุบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ในภาชนะที่เราจะทำการหมักนะครับผม เป็นภาชนะที่มีฝาปิดก็ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทุบทุกชิ้นเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมทุบก่อนทุกชิ้นเดี๋ยวเรามาหมักกันนะครับผม เดี๋ยวนี้ขออนุญาตสคริปต์ก่อน ผมก็ทุบเนื้อเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นมันเป็นปุ่มๆแบบนี้นะครับ พอเราหมักเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยว ผิวมันก็จะเรียบเองนะครับผม จะเรียบเหมือนปกติเลย ตอนที่ ทุบเนื้อนะครับผมแนะนำให้ใช้ผ้ากันเปื้อนด้วยนะครับ เพราะว่าเศษเนื้อมันจะกระเด็นไป <laughs> แบบ กระเด็นแบบถ้าเสื้อผ้าอาจจะเลอะได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆใส่เสื้อผ้าที่มีราคาแพงๆนะ เดี๋ยวเราจะหมักเนื้อนะครับ ตัวแรกนะครับผม น้ำมันหอยนะครับ ใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับผม สองช้อนโต๊ะ นี่ผมกะกะเอานะครับ เพราะว่าผมทำบ่อย <laughs> น้ำมันหอย ต่อมา ซอสปรุ่งรสนะครับ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัวต่อมาก็คือนี่ พริกไทย ขาวป่น ก็ พริกไทยดำป่นสดๆ จะหอมมาก กลิ่นนี้แบบ เตะจมูกมากเลย ใส่มากไปก็ไม่ดี เดี๋ยวเผ็ดอีก เดี๋ยวลูกกินไม่ได้ ต่อมาก็คือน้ำตาล สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ถ้าใครไม่กินหวานมาก อ่าผมใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วถ้าใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ แต่ว่าของผมนี่อร่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วนี่เราก็นำลงไปเลยนะครับ กระหน่ำลงไปเลย <laughs> ไม่ใช่คำว่ากระหน่ำ อืมชอบมาก เพราะว่าถ้าใส่อร่อยกว่านะ อร่อยกว่าไม่ใส่นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือน้ำมันครับผม นี่ก็ใส่เยอะๆหน่อย ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมัน หลังจากนั้นก็ ขออนุญาตใช้มือนะ ผสมมันครับ น้ำมันเนี่ยผมว่าเมื่อก่อนนะผม อ๋อหมักเนื้อไม่ใช้น้ำมันนะผมไม่ได้ใส่น้ำมันนะเมื่อก่อนเวลาหมักเนื้อทีไรเนี่ยน้ำของเนื้อมันจะออกมาครับผม แต่ว่าพอใส่น้ำมันเนี่ยผมว่าน้ำมันมันไปเคลือบเนื้อผิวเนื้อทำให้น้ำของเนื้อเนี่ยมันยังเก็บอยู่ข้างในเนื้อครับผม อันนี้ผมเดาเองนะ <laughs> โอเคหลังจากนั้น หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปใส่ในตู้เย็น สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าผมเนี่ยทำตอนเที่ยงเดี๋ยวลูกๆกลับมาตอนเย็นเดี๋ยวค่อยมากินตอนเย็นนะครับผม แบบนั้นก็ได้อย่างน้อยก็สักหนึ่งชั่วโมงนะครับผมให้มันเข้าเนื้อแต่ว่าถ้านานกว่านั้นนะมันจะทำให้ ข้าวคั่วเนี่ยละลายเข้าไปในเนื้อรสชาติเวลาเรา ปิ้งไปย่างออกมาก็หอมมากเลยครับผม อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วนะ ผมจะเอาไปหมักหลังจากหมักก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะย่างกับ กระทะหรือว่าจะย่างกับเตาถ่าน เดี๋ยวสำหรับผมผมจะย่างกับเตาถ่านนะเดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ตู้เย็นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนย่างกันต่อนะครับ อ่าครับตอนนี้ผมก็ ย่างหมักเนื้อประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมนี่เนื้อผม ผมเอามาสัก สามสี่ ชิ้นนะครับผมอันนี้กินคนเดียวเดี๋ยวที่เหลือ รอลูกๆกลับมาก่อนตอนนี้ลูกๆไปบ้านยายครับผมอันนี้เป็นเตาเซรามิกนะครับผมแล้วก็ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กหล่อนะครับที่ผมใช้ประจำประจำน้ำมันอ่าน้ำมันธรรมดาครับน้ำมันพืชทาไปก่อนเลยไอ้ที่แปรงนี่ต้องต้องใช้แปรงทนความร้อนนะครับถ้าเกิดเราใช้แปรงธรรมดาเดี๋ยวมันจะละลายติดที่ตะแกรงนะครับ น่าจะร้อนแล้วล่ะ ผมก็เอาเนื้อลงย่างเลยนะครับผม อืม ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า อ่า ชิ้นนี้อีกหนึ่งชิ้น นี่ ยังไงครับ สุดยอดโอ้กลิ่นกลิ่นหอมมากเลย อืมกลิ่นของข้าวคั่วนะครับแล้วก็ อ่าไอ้พวกเครื่องที่เราหมักเมื่อสักครู่เนี่ย อืมสุดยอดแล้วก็ผมก็มีผักด้วยนะครับก็เป็น ผักผักกาดธรรมดานะเอาไว้กินกับเนื้อแล้วก็มีผักชีด้วย ส่วนเพื่อนๆชอบผักทานผักอะไรก็ตามใจเลยนะครับตามสบายเลย เวลาผมกินเนื้อผมมักจะกินกับสองอย่างนี้นะครับผมผักกาดแล้วก็ผักชี อ๋อนี่ได้แล้วด้านหนึ่ง ไงครับ จริงๆมันต้องใส่ถ่านให้เยอะกว่านี้นะให้ไฟแบบร้อนๆเลยแต่นี่คือผม เอ่อก่อไฟใช้ถ่านไม่กี่ชิ้นทีเพราะว่า อะไรเนื้อแค่สี่ชิ้นเองครับผมถ้าไฟแบบแรงๆนะมันจะทำให้แบบไหม้เป็นริ้วๆๆๆสวยมากเลย มาลองก่อนหนึ่งชิ้น ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ดูครับผม สุกกำลังดีครับ บิสมิลลาห์ ผมแนะนำนะครับซื้อค้อนมา ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทมันจะทำให้เนื้อธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย นุ่มเหมือนกับ เนื้อแบบเกรดดีๆเลยครับผม นี่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับผมถ้าจิ้มน้ำจิ้มน่าจะสุดยอดกว่านี้สุดยอด สุดท้ายเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการส่วนที่เหลือ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามนะครับผม ส่วนวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ